สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วเนาะพาเลาะอีกตามเคยนะคะ วันนี้ก็พาชมบรรยากาศอยู่ถนนมุ่งหน้าสู่ชายแดนไทยลาวนะคะด่านมิตรภาพไทยลาวหนองคายเวียงจันทน์สะอ่อนแต่ถนนความกว้างความใหญ่เนาะ แบบเพิ่นสร้างได้ดีคักอีหลีนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตว้าวงัวค่ะทุกคน โอ้โหงัวนะคะนี่ค่ะ นั่นแหละค่ะก็เป็นถนนที่เพิ่งเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆก็เรียกกันว่าใหม่ๆก็ว่าได้นะบางจุดจุดเชื่อมต่อตรงที่เพิ่นเรียกว่า อะไรทาง อ่าเพิ่นเรียกว่าวงแหวนรอบนอกเมืองหนองคายนะคะจุดนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะแล้วเพิ่นยังสร้างกันต่ออีกนะคะยอมรับนะคะการก่อสร้างอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นสร้างแล้วสร้างอีกสร้างไม่หยุดไม่หย่อนจากถนนอ่าทำประมาณสองเลนก็ออกเป็นสี่เลนจากถนนที่มีอ่าเพิ่นเรียกว่าชั้นเดียวก็เป็นสองชั้นสามชั้นเข้าไปอย่างเงี้ยจุดไหนที่มันรถค่อนข้างหนาค่อนข้างอะไรแบบมีความเสี่ยงต่อเกิดอุบัติเหตุเนาะเพื่อนก็ทำการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ให้สะดวกสบายและให้ราบรื่นมากกว่าเก่ากว่าเดิมเนาะวันนี้พาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมาดูบรรยากาศอยู่ที่ด่านพรมแดงหนองคายเวียงจันทน์ว่าจะมีบรรยากาศแบบไหนนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านก่อนจะไปเราก็รีวิวถนนกันก่อนรีวิวหลายครั้งนะคะทุกคนรีวิวหลายครั้งแล้วก็ยังรีวิวแล้วรีวิวอีกนะคะอย่างน้อยก็ผ่านไปผ่านมาเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมาทำธุระนะคะมาทำธุระผ่านไปผ่านมาก็ให้ได้รีวิวให้ดูแต่บอกได้เลยว่าถนนเมืองไทยไม่เคยมีอะไรที่จะอยู่เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมมาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เนาะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจุดพักรถนะคะนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นรถสินค้านะจะพามาดูว่าค่ะทุกคนเนาะสินค้าในไทยนะคะนะคะรถตู้ไทคอนเนอร์เนี่ยค่ะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนเนาะภาษาอังกฤษอะไรก็มีนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีนนะคะติดอยู่ข้างตู้เนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องว่าสินค้านะคะทุกคนจากที่ตีได้เห็นขับรถมานี้เนาะ ตั้งแต่อุดรมานะคะรถสินค้าวันนี้ถือว่าผิดปกติผิดปกติอะไรคือเยอะมากนะคะทุกคนนะคะอันนี้เป็นต้นไม้โอ้โหขนาดต้นไม้ยังส่งข้ามลาวเลยเหรอ ทุกคนใช่ไหมรอคิวข้ามไปฝั่งลาวนะนั่นน่ะ เนาะจอดอ่าเพิ่นจอดอะไรก็ไม่รู้ก็น่าจะจอดพักอะไรกินคงกินข้าวนะคะทุกคน โอ้โห ขนาดต้นไม้ยังเอาอยู่ประเทศไทยไปที่ประเทศลาวหรือคะเนี่ย เอาจากไทยไปลาวเลยเหรอ ต้นไม้อะไรอะทำไมถึงถึงถึงแบบเอาส่งข้ามแดนไปเลยอะค่ะทุกคน เนาะค่ะไม่รู้ว่าเพิ่นเอาข้ามแดนจริงหรือเปล่าหรือเพิ่นเอามาปลูกแถวนี้เนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ก็เห็นเพิ่นจอดอยู่ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นแบบรอข้ามฝั่งลาวมากกว่านะคะอันนี้จะเป็นถนนที่แบบมีกี่เลนหนึ่ง สอง สามนะคะมีหกเลนฟากนั้นสามฟากนี้สามเป็นหกนะคะดูเสาไฟส่องสว่างค่ะสองข้างทางเลยนะคะฟากนู้นก็มีฟากนี้ก็มีและจุดตรงกลางก็มีนะคะหรูหราอลังการนะคะแค่ข้าม ฟากมานะคะทุกคนก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยนะคะดูค่ะถนนเมืองไทยเนี่ยต่างหูต่างตาไปเยอะมากนะคะถนนเส้นนี้จากแต่เก่าแต่เดิมเนาะถ้าตีจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นสอง สองเลนนะเปล่าสองเลนเป็นถนนแบบถนนลาดยางประมาณสองเลนนะไปเลนหนึ่งไปมาไปเลนหนึ่งมาเลนหนึ่งอะไรนี่แหละถ้าตีจำไม่ผิดนะหรือว่าไปสองมาสองหรือเปล่าน่าจะไป เลนหนึ่งมาเลนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะเพิ่นกำลังสร้างศาลานะคะเพิ่นกำลังสร้างศาลาดูค่ะพี่ๆทุกท่าน บอกแล้วถนนเมืองไทยน่ะไม่เคยมีอะไรที่ แบบ เหมือนเดิมอ่ะต้องมีอะไรที่ปรุงใหม่ขึ้นมาโอ้ยสะอ่อนเนาะการ ก่อสร้างของเพิ่นนะคะการพัฒนาของเพิ่นสร้างแล้วสร้างอีกนะคะเพิ่มเติมแล้วก็มาเพิ่มเติมอีกนี่นี่กำลังสร้างศาลาอีกแล้วนะคะทุกคนกำลังสร้างศาลาศาลาพักอ่าศาลาแบบเรียกว่าไงอ่าเวลาเราขับรถเนาะ เมื่อยเหนื่อยหรือว่าเอาไว้นั่งรอรถก็ได้อย่างเงี้ยสมมุติมีรถ อ่าตู้รถบัสรถทัวร์อะไรเงี้ยขับผ่านมาอย่างเงี้ยเนาะน่าจะไม่มีรถทัวร์มาทางนี้น่าถ้ามีก็น่าจะเป็นรถทัวร์ระหว่างประเทศนะถ้าตีเดาไม่ผิดเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถอ่าบัสที่เป็นรถระหว่างประเทศดูค่ะทุกคน นะคะฟากนู้นก็มีมีแต่ภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าพูดถึงรถที่ข้ามไป ฝั่งลาวเนาะรถสินค้านะคะพี่ๆทุกท่านส่วนใหญ่นะที่เป็นรถตู้เทคอนเนอร์ที่เป็นภาษาจีนเนี่ย ตีจะเห็นส่วนมากจะเป็นรถเป่ามากกว่านะนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะทุกคน นี่เพิ่นเอาสินค้าไปหรือเพิ่นข้ามไปเอาสินค้าจากลาวมาไทยนะคะทุกคนเนาะอันนี้คือตีสงสัยนะคะทุกคนใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะนะคะอันนี้ก็เป็นรถเป่านะคะรถเป่านะคะที่เป็นตู้เนี่ย และทำไมเนาะเวลาจะข้ามไปเนาะคือเป็นอย่างค่อยเปิดประตูดะอ่าเปิดเปิดดากตู้เทคอนเนอร์ไว้นะเปิดดากทุกคันเลยนะเท่าที่ตีเห็นนะเพิ่นเปิดดากอันนี้รถน้ำมันนี่น่าจะส่งข้ามลาวนะคะทุกคนน่าจะไปฝั่งลาวนะรถน้ำมันนะคะอันนี้ก็เป็นรถที่มีสินค้ารถที่มีสินค้าเพื่อนจะเอาอะไรคุมไว้นะ นะคะทุกคนที่รถที่เป็นตู้เทคอนเนอร์ จะเปิดดากไว้นะคะนะคะคันคันไหนที่ไม่เปิดดากน่าจะมีสินค้าอยู่ข้างในคันไหนที่ไม่มีสินค้าน่าจะปิดดากไว้นะคะทุกคน ที่ไม่มีสินค้าเปิดดากไว้นี่ค่ะรถโลข้ามลาวของนั้นเลยอันนี้เหลือแต่หัวนะคะทุกคน อันนี้แม่อยู่ฟากหนึ่งลูกอยู่ฟากหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นรถที่มีสินค้าน่าจะเป็นสินค้าจากประเทศไทยนะอันเนี้ย นะคะทุกคนเพิ่นจะใช้ผ้าคลุมคลุมไว้ทั้งหมดเลยนะ รถคันไหนที่มีสินค้าอันนี้ไม่มีสินค้านะคะรถตู้ไทคอนเนอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดเปิดดากไว้นะคะเปิดตู้ไว้เปิดดากตู้ไว้อะค่ะข้างหลัง <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะทุกคนนะคะอู้รถต่อแถวกันยาวเลยนะคะแล้วรถสินค้าวันนี้ถือว่าเยอะมากนะคะตอนนี้เราเข้าไปชมบรรยากาศในปั๊มดีกว่านะคะทุกคนนะคะรถลาวนะคะรอจอดเต็มเลยค่ะจอดเต็มเลยค่ะทุกคนในลานปั๊มน้ำมันอยู่ที่หนองคายนะครับ รถลาวก็จะเป็นป้ายสีเหลืองเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจากทั้งรถลาวทั้งรถไทยเลยค่ะจอดกันเต็มเลยนะคะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นี่ก็น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ฝั่งไทยมากกว่าเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นะคะรถลาวจอดเต็มเลยรถปิกอัพรถนั้นและวันนี้นะมีรถเขาเรียกว่ารถอะไร รถนักท่องเที่ยวนะคะทุกคนรถนักท่องเที่ยวเพื่อนมาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ นะคะ เป็นส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่าอ่ะทุกคนเพิ่นเรียกว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือเปล่าเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจะไปวัดแต่ตีก็ไม่ได้ถามต่อว่าไปวัดอะไรนะคะทุกคน นะคะเพิ่นว่าจะไปเที่ยววัดนะคะ ก็ไม่ได้ถามอีกว่าจะข้ามฝั่งนู้นหรือว่ามาเที่ยววัดแถวนี้นะ นะคะ ถามเพิ่นว่าเพิ่นพากันไปไหนเพิ่นว่าจะพากันไปวัดอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ เอาละค่ะถามแค่นั้นก็พอนะคะถามเยอะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันจะมาสอดเรื่องเพิ่นเนาะนั่นแหละอ้าวออกมาคราวนี้หายเลยนะคะไปไหนหมดแล้วเนี่ยเมื่อตะกี้จอดอยู่แถวนี้เต็มเลยนะคะพี่พีเอฟซีทุกท่าน นะคะโอ้โหดูเสาไฟค่ะเสาใหญ่ใหญ่นะคะข้างข้างหน้าเรานะคะอันนี้จะเป็นรถเป่านะจอดนี้พามาดูบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะถนนอยู่ที่ด่านตม.หนองคายเวียงจันทน์นะคะอันนี้รถดากปิดนี้น่าจะมีสินค้านะจอดรออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นะคะ จะเป็นรถพ่วงทั้งนั้นเลยนะคะเป็นตู้เทคอนเนอร์ตั้งอยู่ นี่แหละค่ะสินค้านะคะสินค้าจากฝั่งไทยรอสู่ฝั่งรอข้ามสู่ฝั่งลาวเนาะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศก็อย่างที่เห็นกันไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะก็อย่างที่เห็นมีทั้งรถเป่าแล้วก็มีทั้งรถ สินค้านะคะแม้กระทั่งต้นไม้นะคะทุกคนแม้กระทั่งต้นไม้ก็ยังซื้อข้ามจากไทยไปลาวเลยนะคะทุกคนโอ้โห สุดยอดมากนะคะสินค้าไทยขนาดต้นไม้ยังขายถึงฝั่งลาวได้เลยนะคะ นะคะอันนี้จะเป็นรถเป่าของนั้นเลยนะคะน่าจะข้ามไปเอาสินค้าฝั่งลาวหรือเปล่ามาไทยหรือเปล่า ไปที่ท่าเรือฝั่งไทยนะคะทุกคนเห็นไหมเพิ่นจะเปิดดาก ตู้รถเอาไว้เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม เปิดดากไว้ทุกคันเลยนะคะ นะคะ อันนี้น่าจะมีสินค้านะคะที่เพิ่นคุมไว้เนี่ย นะคะเพิ่นคุมไว้เพิ่นก็จอดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ใกล้ๆเข้าไปถึงด่านเข้าไปทุกทีเลยเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ เก้าโมงครึ่งเกือบจะสี่โมงแล้วนะคะนี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะท้องฟ้าวันนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีเมฆฝนนะคะแต่ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะทุกคนร้อนไหมถามว่าร้อนไหมร้อนค่ะ เก้าโมงครึ่งมานี้ร้อนนะคะร้อนมากด้วยนะคะทุกคนอากาศเริ่มร้อนหนักมากนะคะนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นรถแบบแบบว่ารถนักท่องเที่ยวเนาะบางคนก็พาลูกพาเมียพาผู้สาวมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็พาเมียมาต่อบัตรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะก็อย่างว่าเลยนะการเดินทางหรือว่าการใช้ชีวิตของคนเรานะคะมันอาจจะใช้ชีวิตไม่เหมือนกันบางคนก็มีผัวอยู่ฝั่งนี้เมียอยู่ฝั่งลาวบางคนมีเมียอยู่ฝั่งไทยมีผัวอยู่ฝั่งลาวแบบนี้ก็มีนะคะทุกคนขึ้นกับว่าเราจะทำอย่างไรหาที่จอดรถนะตอนนี้นะคะทุกคนอู้รถนะคะรถสินค้านะคะทุกคนรถตู้จอดต่อแถวกันยาวเลยข้างในด่านจนถึงออกทะลุออกมาจนนอกด่านเลยนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะทุกคนเห็นไหมจอดอยู่ข้างในเต็มเลยนะคะรอข้ามฝั่งลาวแต่มีรถเป่านะคะเป็นรถเป่านะคะทุกคนเปิดดากไว้ค่ะทำไมถึงเปิดดากนะคะทุกคนปิดดากไม่ได้เหรออันนี้คือความสงสัยนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะนะคะจะมีทั้งรถที่มีสินค้าและมีทั้งรถที่บ่มีสินค้าคือรถเป่าอะค่ะทุกคนเนี่ยรถตู้เทคอนเนอร์นี่จะเปิดดากนะคะทุกคนเปิดดากแทบทุกคันนะคะคันไหนที่ไม่เปิดน่าจะอ่าเขาเรียกว่าน่าจะเขาเรียกว่าไงคันไหนที่ไม่เปิดดากน่าจะมีสินค้าข้างในนะคะทุกคนอันนี้เป็นต้นไม้นะที่เพิ่นหุ้มไว้เนี่ยโอ้โหสินค้าส่งไปลาวนะคะทุกคนขนาดต้นไม้ยังต้องซื้อจากฝั่งไทยนะต้นบักใหญ่นะคะทุกคนต้นบักใหญ่เลยต้องเอาไปจากไทยเลยนะคะเนี่ยค่ะรถจะเป็นภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะคะบรรยากาศอยู่ที่ด่านตม.หนองคายเวียงจันทน์นะคะรถขนส่งสินค้าต่อแถวกันยาวทะลุออกข้างนอกเลยนะคะทุกคนรอข้ามกันนี้เป็นแถวนะคะวันนี้นะคะโอ้โหเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะตีจะถ่ายรีวิวอ่าตอนข้ามสะพานจะมีบรรยากาศอย่างไรนะคะระหว่างขาไปกับขากลับเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านจะมีความแตกต่างกันไหมหรือจะเห็นรถลาวข้ามมาไทยเยอะหรือว่าจะเป็นรถไทยรถไทยข้ามไปลาวส่วนใหญ่จากที่ตีเห็นนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสินค้านะคะทุกคนเนี่ยค่ะรถสินค้าต่อแถวกันมาเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะคะวันนี้หรือว่าเยอะนะคะจากที่ตีได้เห็นเนาะจากที่ตีได้เห็นได้สัมผัสนะคะทุกคนวันนี้นะคะรถต่อแถวกันมาต่อแถวกันจน ถึงที่นี่แล้วค่ะทุกคน อันนี้คือจุดที่รอรถนะคะ เป็นระยะระยะทางที่ยาวมากๆเนาะนะคะ จอดกันเต็มนะคะ ขนาดจอดอยู่ตรงนี้ยังมีอยู่ที่เรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ยค่ะคลังสินค้านะคะ ทุกคนว่า รถจอดอยู่ข้างในเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ ทุกคนคือรถสินค้าที่รอข้ามไปฝั่งลาวนะคะ หรือรถจากฝั่งลาวมาแวะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปต่อหรือเปล่าเนาะอันนี้ คือความสงสัยนะคะ เพราะว่าจุดนั้นนะคะ จะมีรถเยอะมากนะคะ รถขนส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นรถพ่วง ไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันนะคะ ทุกคนจอดอยู่ตรงนั้นเยอะมากนะคะ รถที่รอข้ามลาวหรือเปล่าเนาะรถที่รอข้ามลาวหรือรถจากลาวข้ามมาไทยกันแน่เนาะพี่พี เอฟ ซีทุกท่านแล้วล่ะค่ะคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถให้คำแนะนำติเตียนมาได้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย